สวัสดีครับ ผมนายพิญโยปานสมุทร เอ่อเรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษาสำหรับบุคคลพิเศษ รหัส ศูนย์สี่แปด ปีสามห้องสองครับ วันนี้จะมาสอน เอ่อพละศึกษา ห้า ขั้นสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ขอบคุณครับ เอานักเรียน สวัสดีนักเรียนครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ครูก็จะมา สอน เรื่องเกี่ยวกับ การเดินตามเสียงนะครับ ก็คือครูจะฝึกให้นักเรียนเดินตามเสียงเพื่อจะให้นักเรียนแบบมีความมั่นใจที่จะกล้าเดินมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เสียงที่ครูจะใช้ให้นักเรียนเดินตามนะครับ ก็คือเสียงปรบมือนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวครู จะให้วันนี้จะให้ ยืดเหยียดร่างกายกันก่อนนะครับ ก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับ เอ่อนักเรียน กางแขนออกมาครับด้านข้างครับ สองช่วงแขนครับกางแขนออกมา เอามือลงครับ ต่อไปยกมือสองข้างขึ้นด้านบนประสานกันฝ่ามือหันออกไปด้านหน้านะครับ เอ่อนับหนึ่งถึงสิบนะครับ
หนึ่งสอง แปดเก้าสิบ
ต่อไปไปฝั่งซ้ายนะครับเอียงไปฝั่งซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ
ต่อไปฝั่งขวานะครับ
หนึ่งสองสาม ห้าหก เก้าสิบ
ต่อไปจะให้นักเรียน ก้ม แตะปลายเท้านะครับ มือแตะลงไปที่ปลายเท้าแล้วก็ก้มหน้าลงไปครับ แค่ก้มครับ โอเคต่อไปครูจะให้นักเรียน เดินตามเสียงที่ครูปรบมือนะครับทีละคนนะครับ โอเค
เริ่มที่ใครก่อน
เริ่มจาก เด็กชายฟาดินก่อนครับ ยังครับยังยัง ใจ ใจเย็น ฟังเสียงแล้วก็เดินตามมานะครับ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ขวาขวาขวา มาทางขวาตรงมาเลยตรงมาเลย โอเคเก่งมาก จะพากลับไปที่เดิมนะครับ
รู้แต่หนูเห็นนิดหน่อยนะ
เอาไม่เป็นไม่เป็นไรฮะ ต่อไป เด็กหญิงมัสตุรอนะครับ มาตามเสียงเลยครับ ขวาหน่อยขวาหน่อย ซ้ายนิดนึง ขวาซ้ายตรงมาเลย โอเค เด็กเด็กชายฟาดินอยู่นิ่งหน่อยครับ อยู่อยู่กับที่อยู่กับที่โอ้โห ดื้อจริงเด็กคนนี้ เดี๋ยวมันครูโออีกเดี๋ยว ต่อไป เด็กหญิงบัสกิต ตามเสียงมาตามเสียงมา โอเค เฮ้ยคุยอะไรกัน ต่อไปครูจะให้ เล่นเกมนะครับแข่งกัน เดินตามเสียงมาที่ครูใครเดินมาถึงก่อนก็ชนะนะครับ ยังครับใจเย็น โอเค เดี๋ยวครูจะปรบมือแล้วก็ให้นักเรียนเดินมาเลยนะครับ อย่าอย่า โอเค
ฟาดิน
ฟ้าดินเดินฟ้าดินเดินมั่วมา
ฟา นี่
โอเคกับที่ครับ รู้แล้วอีกเดี๋ยว ก็ เป็นยังไงบ้างครับกับ การเดินตามเสียง อย่างไรบ้าง
ได้ ค่ะ
ฟ้าดินยังไงครับ ได้อะไร
เปิดระบบประสาท
อ่า โอเค
ครับ
ก็ที่ครูฝึกในครั้งนี้ก็คือครูอยากให้ นักเรียนได้ฝึก ประสาทสัมผัสของหูนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะทดแทน ประสาทสายตาที่เราสูญเสียไปเพื่อที่เราจะง่ายต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็ คาบเรียนแล้วเดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปนะครับ เอ่อหัวหน้าบอกฉันครับ
เรียนแล้วก็ความเคารพ
เอ่อ